ร่วมเปิดประตูบ้านมดดำโดย สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ เรียกได้ว่าหลังจากเลิกลากับหนุ่มสเตฟานก็ไม่ได้ทำให้นางเอกหน้าหวานนี้หวาดหวั่นเพราะความรักครั้งใหม่ใช้ไล่จนใครๆต้องอิจฉารักครั้งนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแต่จะหวานแค่ไหนไปฟังจากเจ้าตัวเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมบ้านของเราเป็นเรียกได้ว่าเป็นเมียฝรั่งแท้ๆเลยนะฮะตอนนี้อยู่ดีๆทำไมหัวใจเขาไปได้สามีฝรั่งยังงงอยู่ขอต้อนรับน้ำฝนกุลณัฐสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สรุปโอ้โหทำไมสวยวันสวยคืนขนาดนี้เดี๋ยวค่อยคุย
สวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เป็นเมียฝรั่ง
ฮะกำลัง
บ้ายังไม่รู้อนาคต
จริงเหรอจะแต่งไหม
ไม่รู้ไม่บอก
มันรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วล่ะฝน
ก็ถ้ามันหมดขบวนนี้ก็วิ่งชนกำแพงแล้วอะ
สรุปแฟนปัจจุบันเป็นคนประเทศ
<laughs> เป็นคนประเทศอเมริกัน
ดวงชะตานี้รู้สึกไหมตัวเองถูกกับอะไรที่ไม่เป็นลูกครึ่งก็ต้องเป็นฝรั่ง
จะต้องเป็นอะไรที่อยู่เมืองนอก
เคยรู้ตัวเองอยู่แล้วดวงอ่ะ
ก็มีหมอดูบอกก็ทักแต่เราก็มันจะมีได้ยังไงนะภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แฟนที่เป็นดาราก็เป็นลูกครึ่ง
ก็เป็นลูกครึ่ง
แฟนอีกคนนึง
คนก่อนที่เป็นดาราก็เรียนอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอ
เออเห็นไหม
ส่วนใหญ่ชีวิตตัวเองเนี่ยจะไปผูกพันกับอะไรที่มันอยู่ต่างประเทศ
ใช่
แปลกเนาะคนเรา
แปลกค่ะแล้วของมดดำอะคะ
มดดำหาไม่ได้ฮะหาอย่างเดียวคือหาเงินแล้วก็ไว้ จริงๆจริงๆฉันรู้อย่างเดียว
น่าสงสารอ่ะเออแต่ดีไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่ทุกข์
มันไม่เจ็บมันไม่ทุกข์มันไม่ต้องเอาอะไรมาใส่ใจ
เออ ไม่ต้องไปคาดหวัง
รู้อย่างเดียวว่าฉันจะต้องหาเงินหาเงินปุ๊บแล้วฉันก็จะอยากจะมีความสุขฉันก็ซ
เอื้อ
อมาแล้วก็จบไป
โถ
ชีวิตกระเทยเธออีกไม่นานก็จะเป็นกระเทยเฒ่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่า
นะ
ทำใจถามน้ำฝนจริงๆตอนนี้คุณน้ำฝนนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ผ่านร้อนผ่านมรสุมมาเยอะในวงการบันเทิงเคยนับบวกลบคูณหารบ้างไหมว่าตัวเองอยู่ในวงการบันเทิงมากี่สิบปีแล้ว
เออ ค่ะ 20
20
เออเกือบ20 ปีใช่
รุ่นของคุณนี่ส่วนใหญ่ตายไปแล้วก็เยอะนะฮะ
นี่คุณธัญญาก็ยังอยู่นะคะ
เอาคุณ รุ่นของคุณนี่ป๊อปป๊อปป๊อปไป
แต่จริงๆธัญญาเข้าวงการมาก่อนนะ
จริงเหรอฮะ
ใช่แต่ว่าอายุเท่ากัน
อ๋อ
ใช่รุ่นฝนนี้จะมีธัญญาคุณแอน
คุณแอนทองผสมเลย
ใช่
คุณนัทมีเรีย
คุณนมีเรีย
พี่เต๋าสมชายพี่มอสอะไรอย่างนั้นอ่ะอ๋อนั่นรุ่นพี่
อุ้ยนั่นรุ่นพี่นั่นรุ่นพี่นั่นรุ่น
เรียกว่า20แต่ต้องยอมรับคุณฝนเนี่ยผ่านมรสุมมาเยอะก็จริงเคยเจอมรสุมหนักๆในชีวิต
อืม ค่ะ ใช่
ก็เคยเจอมาเลย
ใช่
อะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นถามจริงว่ามีวิธีรับมือกับมรสุมหนักๆในชีวิตยังไงบ้าง
พูดถึงข่าวอะเหรอ
ใช่
ก็เข้าวัดใช่ไหม
เชื่อเพราะมีคนบอกว่าฝนเนี่ยเวลาเข้าวัดนี่คือจะสุดโต่งเลยคือนุ่งขาวห่มขาวเลย
อืม นุ่งขาวห่มขาวนั่งสมาธิทำบุญอะไรแบบนี้ไปเลยอะ
เหรอคุณเชื่ออย่างนั้นตั้งแต่เด็ก
ใช่ คือมันต้องพยายามหนีสิ่งที่ ที่มันทำให้เราไม่มีความสุข
อืม
แล้วฝนก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยงั้นสิ่งเดียวที่มันจะทำได้ผู้หญิงมันโกนหัวไม่ได้แต่ผู้หญิงหลายคนก็โกนนะแต่ในเมื่อเราก็ต้องถือศีลแปดเหมือนกันแล้วงานการก็ต้องมีชีวิตต่อไปก็เลยอ่ะงั้นลองดูซิว่าธรรมะจะสอนอะไรเราได้บ้าง
ไม่ได้อยู่แล้ว บางคนอาจจะไม่เคยเห็น ฝนกุลณัฐเขาว่าแต่มดดำเคยไปแอบเห็นพุ่งจริงเคยไปครั้งหนึ่งแล้วบอกเขาบอกคุณฝนเนี่ยเวลาเข้าวัดทีจะสุดโต่งเลย
สุดโต่งจะไม่คุย
คือ จะไม่คุย
แค่ไปเวียนเทียนวันธรรมดาเข้าพรรษาอาสาฬหะก็ไม่คุยกับคนรอบข้างแล้วก็จะหงุดหงิดเวลาที่คนแบบ คุยกันเวลาที่เดินรอบโบสถ์เขาบอกว่าให้เราทำจิตใจให้ว่างแล้วเดินรอบโบสถ์ไม่ใช่ถือเทียนไปแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะไปกินอะไรดีอ่ะเฮ้ยมันจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
คือมาเพื่อเป็น activity เฉยๆอย่า
ใช่เหมือนกับแบบมาเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกผิดอ่ะ
ถ้าสมมติจะถามคุณว่าศาสนากับชีวิตการดำเนินชีวิตมนุษย์จริงๆเนี่ยสำหรับคุณนะฮะ
อือฮึ
จำเป็นไหมเวลาที่เราอกหักรักพุทธตุ๊ดเมินหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีปัญหาอย่างนั้นถึงจะต้องเข้าวัด
เอาเป็นว่าถ้าเราไม่เห็นทุกข์เราก็จะไม่เห็นธรรมะดีกว่า
คำนี้ถูกต้อง
ใช่คือถ้าเวลาที่เรามีความสุขเราก็จะไม่มองว่าเราจะไปรักษาความสุขไว้ทำไมแต่ถ้าสมมุติเวลาที่เราทุกข์เราจะต้องมองหาว่าอะไรที่มันจะมารักษาอาการทุกข์ของเราได้เราก็จะมองเห็นธรรมะ
เวลาที่เรามีทุกข์หนักๆวัดช่วยอะไร
ช่วยให้เราเข้าใจ
หรือมันเป็นแค่เข้าไปถึงปุ๊บไปทำบุญแล้วให้เราสบายใจไปวันๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ช่วยให้เราเข้าใจถ้าทำแบบนั้นมันก็เหมือนกับไปสะเดาะเคราะห์เพื่อที่จะให้ตัวเอง โชคดีแต่ถ้าสำหรับฝนฝนมองธรรมะเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้ฝนเข้าใจทำให้ฝนปลงกับชีวิตทำให้ฝนเข้าใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่และมันจะไม่คงอยู่ตลอดไป
ฝนเชื่อไหมอะอย่างตัวเองฉันเข้าวัดเนี่ยฉันก็ต้องโอ้ตายขอให้ลูกมีงานการที่มั่นคงขอให้รวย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 
อืม อือฮึ
ขอให้มีเงิน พอที่จะซื้อบ้านซื้อรถแพงๆได้สำหรับคุณเข้าวัดจะเป็นอีกแบบนึงเลยเวลาคุณเข้าวัดคุณจะบอกว่าขอให้สงบ
ขอให้สงบแล้วก็ขอให้พบนิพพานขอให้ฝนมีพลังในการใช้ชีวิตในวันข้างหน้าต่อไป
ถ้ามันแปลเป็นความหมายที่มนุษย์เข้าใจกันง่ายๆคืออะไร
มันก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันต้องขอพลังก่อนอะ ถ้าเราไม่มีพลังในการทำงานเราไม่มีพลังในการใช้ชีวิตอยู่ เคยได้ยินเขาบอกว่า think positive ไหม
แค่คิดบวกเข้าไว้
ให้คิดบวกเข้าไว้ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไม่มีพลังที่มันจะคิดบวกมันจะคิดยังไงให้บวก มันไม่มีทางเลยอะมันก็ต้องหาพลังให้เรามีความสุขให้เรามีความสุขและฝนก็ได้ยินคนเขาพูดมาบอกว่าเวลาที่เราขอให้รวยขอนู่นขอบ้านขอรถขอนู่นขอเนี่ยมันเหมือนกับเราไปยืมบุญในชาติต่างๆของเรามา
อ๋อเหรอ
โดยที่มันไม่ใช่ในชาตินี้แล้วมันก็จะไปติดค้างแล้วมันก็จะต้องไปเหมือนกับไปทดแทนกันในวันข้างหน้าฝนก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าณวันนี้ฝนมีความสุขเพราะฝนเคยทุกข์สุดๆมาแล้วถ้าณวันนี้ฝนมีความสุขความสุขเป็นสิ่งเดียวที่เงินซื้อไม่ได้สุขภาพเป็นสิ่งเดียวที่เงินซื้อไม่ได้ถึงเราเสียเงินไปแล้วเราซื้อความสุขมาเคยไหมคะแบบฉันอยากได้กระเป๋าใบนี้มากมันมีความสุขมากในวันที่เราซื้อ
แต่หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็อยากได้ใบใหม่ แต่ว่าก็ไม่ได้บรรลุนะ
เข้าใจแต่มัน
ทุกวันนี้ก็ยังมีร้องไห้มีแบบทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็พยายามที่จะแบบ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเขาคือ ความเครียดมันก็จะหายลงไปชีวิตมนุษย์เรา
ใช่มันก็จะเครียดน้อยลงมันจะเครียดน้อยลงคือเครียดต้องเครียดอยู่แล้ว
ทุกคนมนุษย์ทุกคนมันหนีไม่ได้อยู่แล้วเครียด
เครียดนอนไม่หลับแต่ว่าฝนจะสู้กับมัน
เป็นอยู่ คุณเคยมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ
ทุกวันนี้ก็นอนไม่หลับนะบางคืนอ่ะ
นี่คือปัญหาของคนอาจจะเป็นยุคเมืองทุกวันนี้
ใช่ถ้าสมมุติว่าก่อนนอนคิดก่อนนะนอนไม่หลับ
เพราะฉะนั้นคุณจะเอาธรรมะตรงนี้มาบำบัด
ใช่ก็เอาธรรมะเข้ามา
คุณเชื่อว่าธรรมะเนี่ยคือยาอันประเสริฐ
ใช่คืออย่างสมมุติว่าวิธีสิ่งหนึ่งคือเราจะต้องฝึกตัดความฟุ้งซ่านก่อนมดดำเคยดูหนังแล้วไปนอนแล้วเราก็ฝันถึงเรื่องนั้นไหมหรือเรากลุ้มใจว่าพรุ่งนี้เราจะทำงานยังไงพอเราไปนอนเราจะนอนไม่หลับ
ตัวเองเชื่อไหมอันนี้ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยนะ
ไม่มีเหรอ
เป็นคนที่หัวถึงหมอนปุ๊บหลับเลย
เฮ้ยโชคดีมากอ่ะพวกนี้เขาเรียกว่ามีบุญนะ
เป็นคนที่หัวถึงหมอนแปลก
แล้วไม่คิดอะไรนาน
คิดจะคิดอยู่เนี่ยจะคิดอยู่ตรงจบที่โต๊ะทำงานตรงเนี้ย
แล้วก็เดินออกไปก็จบแล้ว
แล้วก็เดินออกไปคือหัวถึงหมอนปุ๊บสามารถหลับได้เลย
เออว่ะดีอ่ะ
ทุกที่รู้เลยว่าขึ้นห้องนอนปุ๊บหลับแล้วพรุ่งนี้เช้าอะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดอันนี้คือความคิดตัวเองนะคือเคยขอเวลาตัวเองไปไหว้พระเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
ไปขอพระมาบอกว่า ขอให้ตัวเองเนี่ยอย่าฟุ้งซ่าน
เฮ้ยไม่เคยขออ่ะ
จริงๆเพราะว่าตัวเองเราแปลกอยู่อย่างว่าตัวเองเป็นคนฟุ้งซ่าน เรารู้เลยว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง
อืม
สิ่งหนึ่งถ้ามนุษย์เราว่างเมื่อไหร่ความฟุ้งซ่านความคิดชั่ว
จะมาอืม
ความคิดเลวความนินทาเพ้อเจ้อเลอะเทอะมันจะเข้ามาในหัวความเสือกอยากรู้เรื่องชาวบ้านจะเข้ามาในหัว
อืม โอ้โหนะแน่นอน100%ทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยอ่ะ
เพราะฉะนั้น เราขอพระว่าขออย่าให้เราฟุ้งซ่าน
อืม
จริงๆแล้วได้มีโอกาสไปขอที่พุทธคยา
อืม
แล้วกลับมาก็เป็นได้จริงเชื่อมันเป็นคนที่หัวถึงหมอนปุ๊บป๊อกเลยตัวของคุณเองเนี่ยแปลกอย่างนึงว่าเอ้ยบางคนเมื่อก่อนเคยเป็นนางเอก
อืม
เบอร์ต้นๆของช่อง
ของช่อง
วันหนึ่งตัวเองจะต้องเปลี่ยนสถานะมาเป็นอย่างนี้ครับจริงวิธีที่จะทำใจกับมันอ่ะตอนนี้อาจจะเป็นความรู้สำหรับฉันด้วย
อ่า
ว่าวันหนึ่งฉันอาจจะไม่ได้อยู่หน้ากล้องอย่างนี้แล้ว
อืมแก่ขึ้นอืม
ฉันจะทำใจยังไง คุณมีวิธีรับมือกับมันยังไง
ก็อายุอะค่ะเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเราก็ไม่ได้สวยสดพลิ้งแล้วก็ fresh เหมือนเด็กๆเพราะฉะนั้นเราก็ยอมรับมันแล้วก็ สิ่งหนึ่งคือฝนต้องถามตัวก่อนเองว่า ฝนมาเล่นละครตรงนี้เนี่ยฝนอยากที่จะเป็นนักแสดงหรือฝนอยากที่จะดัง
เออ
ถ้าในเมื่อฝนอยากที่จะเป็นนักแสดงไม่ว่าฝนจะได้เล่นบทอะไรก็ตามมันก็คือการแสดงถ้ามันเป็นบทที่ดีแต่ถ้าฝนอยากที่จะดังต่อไปฝนก็จะไม่มีความสุขกับจุดที่ตัวเองเป็นอยู่
อยู่ดีเริ่มผันตัวเองมาเป็นผู้จัดเพราะอะไร
อยากฟิน
คือ
ก็คือ มันก็พอเราทำงานมานานๆเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะรู้ว่าเอ๊ะ ไอ้ทำไมตรงนี้มันทำไม่ได้ทำไมไอ้นี่มันเสื้อผ้ามันเป็นอย่างนี้ทำไมมัน location ทำไมมัน ก็เลยอยากที่จะรู้ว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นผู้จัดเราสามารถที่จะทำได้ไหม แต่ก็เข้าใจแล้วว่าบางอย่างอ่ะมันมีปัจจัยเยอะ
บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นดาราเนี่ยแล้วมาเป็นผู้จัดเนี่ยมันเหมือนเราต้องมาใช้กรรม
เอาเป็นว่าถ้าเราไม่เห็นทุกข์เราก็จะไม่เห็นธรรมะดีกว่า เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเราก็ไม่ได้สวยสดพลิ้งแล้วก็ fresh เหมือนเด็กๆเพราะฉะนั้นเราก็ยอมรับมัน ฝนต้องถามตัวก่อนเองว่าฝนมาเล่นละครตรงนี้เนี่ยฝนอยากที่จะเป็นนักแสดงหรือฝนอยากที่จะดัง
ว่าสังขารของเรามันก็มีจริงๆอะเนาะ
มันก็มีจริงๆบางทีเราไปนั่งเทียบกับเด็กที่เขาเป็นนางเอกอะถามว่าแบบถ้าเราจะมานั่งอิจฉาว่าฉันสวยกว่าเขาตั้งเยอะทำไมคะเฮ้ยดูผิวหน้าเขาดิตึงขนาดนั้นอะ
คำว่ากรรมที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อก่อนเราเป็นนางเอกเราเล่นเป็นเราจะโคตรเยอะ วันหนึ่งก็แบบ
เชื่อไหมว่าไม่เยอะ
จริงเหรอ
ไม่เยอะเลย
แต่วันนี้เธอต้องมาใช้กรรมจริงๆไหม
ไม่ได้ใช้เลย
จริงเหรอ
ก่อนเปิดกล้องเนี่ยฝนพูดเลยนะกับทีมงานบอกว่าแล้วก็พูดกับตัวเองด้วยบางทีขับรถก็ขอให้แบบผลบุญที่เราทำงานมาเราไม่เคยสายเราไม่เคยเลทเราไม่เคยเกเรเราไม่เคยวีนเหวี่ยงขอให้มันส่งผลกับเราในงานนี้
บุญเนาะ แต่มันผิดกับหนุ่มกรรชัยนะฮะ มันผิดกับหนุ่มกรรชัยจริงๆเขาหนุ่มกรรชัยมาเป็นผู้จัดปุ๊บเวรกรรมมันมาตามทุกอย่างเลยเอาจริงๆฮะทำงานเบื้องหน้ากับเบื้องหลัง
แต่งกัน
มันต่างกันมากไหม
ก็งานจบเราไม่จบอย่างสมมติเนี่ยฝนนั่งสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บฝนก็ขับรถกลับบ้านตูดเปิดไปเลยจึ๊บไม่เรียบร้อยเรียบร้อยละแต่มดดำยังต้องมานั่งแบบเฮ้ยที่ถ่ายเป็นยังไงตัดต่อเป็นยังไงไหนเป็นยังไงไหนเอามาดูซิ
ภาระเราจะเยอะขึ้น
ภาระเราจะเยอะขึ้นตั้งแต่ดิวแล้วอะตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้องคิดงานต้องประชุมถูกไหมฝนต้องมานั่งประชุมด้วย
สรุปแล้ววันนี้ชีวิตของเราก็ happy ดี
ก็ happy ดี
ความรัก
ก็ happy ดี
เคยคิดอยากจะมีงานแต่งงานไหม
คิด
ทำไมถึงไม่มีงานแต่งงานสักทีด้วยอายุอานามเราก็ไม่ได้น้อยแล้ว
คือจริงๆเพราะแม่นะแม่ป่วยอยู่
อ๋อเหรอคุณแม่เป็นอะไรมากไหม
ใช่ เป็นอัมพาตค่ะเฉียบพลันเส้นเลือดในสมองตีบ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันเกิดจากลิ่มเลือดในหัวใจไปอุดตันเส้นเลือดในสมอง
อันนี้คือจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณอีกจุดเปลี่ยนหนึ่ง
คิดใหม่อ่ะนี่ยิ่งคิดใหม่ ตายแล้วหลังจากที่แบบเข้าไปอยู่ในสภาพนั้นนะเข้าโรงพยาบาลเลยเช็คสุขภาพเสร็จปุ๊บออกกำลังกายแบบโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างหันมา concern เรื่องอาหารมากขึ้น คอเลสเตอรอลสูงทำยังไงดีไขมันเลวเริ่มแบบ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ที่เห็นผลสวยขึ้นนี่ก็คือนี่คือการเปลี่ยนชีวิตบางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณจากธรรมชาติบางสิ่งอย่างที่มาเตือนเรา
แล้วสิ่งหนึ่งที่เริ่มเข้าใจคือใครอยากทำอะไรทำเลยอยากไปกินไหนอยากไปกินอยากใช้ชีวิตอยากทำอะไรรีบทำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อะไรจะเกิดขึ้น
เราคิดว่าเราจะอายุถึง60ฝนก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งแม่จะเป็นอัมพาตแม่74แล้วแม่
โดยแม่แข็งแรงตลอด
ทำบุญดีมากเป็นคนดีไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้ เราไม่สามารถตอบได้เพราะฉะนั้น อยากทำอะไรทำอยากใช้ชีวิตทำอยากมีความสุขตรงไหนมีความสุขทำเลย happy จัด
เวลาคุณเจอปัญหาหนักๆอันนี้ก็น่าจะเรียกว่าปัญหาหนัก
อือฮึ
step มนุษย์ของคนเนี่ยมันจะมี step เด็กๆเราก็จะเจอปัญหาอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
อ่ะโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเราก็จะเจอปัญหาเรื่องความรักบ้างอะไรบ้าง
อือฮึอือฮึ
คราวนี้เมื่อ step ของการทำงานปุ๊บมันไม่ใช่ปัญหาการทำงานเยอะมันจะเริ่มมีปัญหาที่เราจะต้องดูแลคนแล้ว
ใช่
คุณมีวิธีรับมือยังไงที่คุณยังพอยิ้มออกยิ้มได้
เฮ้ยรับไม่ได้อ่ะตอนแรกรับไม่ได้งงร้องไห้ร้อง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 
หาทางไม่ถูกเหมือนกัน
หาทางไม่ถูกหมอก็เพราะช็อกไงคือไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับแม่คือไม่ได้คิดมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันเลย คนก็จะใช้คำพูดกับฝนว่าให้คิดซะว่ามันคืออุบัติเหตุ โป้งเดียวแล้วมันก็เป็นอย่างนี้
เวลาคิดได้มันคิดแต่เวลาทำจริงๆมันทำไม่ได้หรอกฮะ
ถูก หมอก็จะพูดว่าฝนคิดซะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา
สัจธรรม
สัจธรรมฝนก็มีสิทธิ์เป็นหมอพูดมาอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเวลาคุณรับมือกับมันคุณทำยังไง
ก็พยายามที่จะมีความสุขกับสิ่งที่แม่ยังอยู่อะ ถึงแม่จะเป็นอัมพาตแต่แม่ก็ยังอยู่
เนี่ย คือรับมือกับเขา
ใช่แล้วก็อีกอันนึงโอ้โหพูดแล้วมันกระแทก <laughs> เดี๋ยวน้องง่ายอีกอันนึงคือเพื่อนพูดบอกว่า ฝนควรจะดีใจไว้นะถึงแม่จะเป็นในสภาพแบบนี้ ที่แบบกำลังรักษาตัวอยู่อะแต่แกก็ถือว่าเป็นลูกอีกคนนึงที่ได้ตอบแทนบุญคุณ
ได้ตอบแทนคุณว่าแม่
ใช่
ดีกว่าที่ให้
ได้แบบเปลี่ยนผ้าอ้อม
ทำหน้าที่ลูก
ใช่ได้สวนปัสสาวะได้อะไรเงี้ย ป้อนข้าว
อย่างน้อยก็ยังดีโอ้โห
<laughs> มันซึ้งมันซึ้ง
จริงๆก็รู้สึกอย่างนั้น
อือฮึ
ท่านผู้ชมบางทีเราเห็นดาราเราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยที่จริงเราก็เป็นคนที่มันจะต้องมีอุปสรรค
ใช
เพ
่
ราะฉะนั้นเนี่ยใน โอเคเราก็ รู้สึกว่าที่ยังไม่มีงานแต่งงานเพราะคุณแม่ไม่สบายอยู่ด้วย
ใช่ก็คือถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นจริงๆก็อยากที่จะให้อาการเขาดีขึ้นแล้วก็คงจะเป็นงานที่แบบ เล็กๆมากๆที่เพราะว่าอาการแกไม่ปกติอะค่ะแต่ก็อยากจะให้แกอยู่ในงานเพราะฉะนั้นคนที่มาในงานก็จะต้องเป็นคนที่เขาก็น่าที่จะรับในสิ่งที่แม่ฝนเป็นได้ก็ต้องเป็นคนที่สนิทจริงๆ
คุณฝนฮะต้องถามอย่างนี้ตัวเองสิ่งหนึ่งฝนเป็นคนที่ดูไม่ที่ฝนเดินเข้ามาในบ้านนี่รู้สึกเฮ้ยสวยขึ้นสวยขึ้นแบบมากๆเลยล่ะอาจจะเป็นเพราะหนึ่งธรรมะ
ค่ะ อืม ธรรมะมีความสุข
ทุกวันนี้คุณยังเข้าวัดตลอด
เข้าวัดตลอดนะแต่ว่าซาไปเนี่ยตั้งแต่คุณแม่ป่วยแต่ว่าก็นี่จะสิ้นปีแล้วเพิ่งพูดกับเพื่อนว่าเดี๋ยวปีหน้าจะกลับไปบวชอีกสัก 4-5 วันใช่
จะกลับไปบวช สิ่งที่คุณไปบวชคุณไปเข้าวัดก็ว่าอะไรที่คุณได้รับกลับมาบ้าง
ความสงบ แล้วก็คือของแบบนี้มันต้องฝึกนะมดดำอย่างเช่นคนไปถามว่าไปบวชแล้วมันได้อะไรกลับมาคือณเวลาที่เราฟุ้งซ่านแล้วเราสามารถตัดความฟุ้งซ่านเราไปสู่ความสงบได้ยังไง เหมือนกันอย่างที่ก่อนฝนนอนเนี้ยฝนก็จะแบบคิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลานอนไม่หลับแต่พอท้ายที่สุดแล้วพอเรากลับเข้ามาที่แบบยุบหนอพองหนอเราก็สามารถที่จะหลับได้เพราะว่าเราสงบลง ใช่
ท่านผู้ชมฮะบางทีเราอาจจะรู้จักตัวตนของผู้หญิงคนนี้มากขึ้นพอสมควร
ค่ะ
แต่ฝนเป็นคนที่เจอต้องยอมรับ ถ้าสมมติเป็นฉันเองเจอปัญหาหนักๆอย่างเธอเมื่อปีก่อนฉันก็เจอไม่ต่างกับเธอ
อือฮึ
พ่อก็เกือบ พ่อผ่าตัดหมอบอกว่าตายแล้ว
อืม อืม
แม่ก็เข้าคุก
ใช่
วันนั้นคือรู้สึกปัญหาขยะเต็มหัวจริงๆ
อือฮึ
แต่เราก็ต้องรู้อย่างเดียวว่ามันจะต้องผ่านไปให้ได้
มันจะต้องผ่านไป
มันต้องผ่านแต่คราวนี้มันจะผ่านยังไงซึ่งเชื่อว่า
อืม
เคยมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะฮะมานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตวง
อืม อือฮึ
แล้วบอกคุณมดดำเชื่อไหมฮะตอนนั้นหนี้สินท่วมตัวเลย
อือฮึ
ปืนอยู่ข้างๆตรงหัวเตียงเนี่ย
โอ้ย
แค่หยิบปืนขึ้นมายิง
ก็จบละ
จบแล้ว
ไม่จบนะ
แต่เขาบอกว่าเขาคิดอีกแบบหนึ่ง
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้ตื่นขึ้นมาแล้วพรุ่งนี้เรายังมีลมหายใจอยู่
อืมแล้วสู้ต่อ
แล้วสู้ต่อจบแค่นั้นเองขอให้คุณผ่านไปได้แต่ฝนสวยขึ้นขนาดนี้จริงๆเป็นผู้จัดด้วยเป็นอะไรด้วยสารพัดสารเพเธอมีเคล็ดลับอะไรดี
อืม ค่ะ
สนับสนุนการเปิดประตูบ้านมดดำช่วงที่ 4 โดย dr.jill G5 Essence มอบความสมดุลให้ผิวเรียบเนียน คืนความกระชับยืดหยุ่นผิวขาวกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยเสมือนผิวเกิดใหม่ โทร 021429944
ต้องถามอย่างนี้ดีกว่าเวลาเจอปัญหาหนักๆบางทีคนเรามันอย่างคุณนอนไม่หลับด้วยอะไรไหม
อืม นอนไม่หลับโทรม
ถามจริงๆแล้วอยู่ในวงการบันเทิงจะปล่อยให้หน้าโทรมมันก็คงไม่ได้อะ
ไม่ได้
แล้วได้ข่าวว่าผิวของคุณจะเป็นคนแพ้ง่ายมาก
แพ้ง่ายมากแล้วก็เซนซิทีฟด้วย
คือต้องยอมรับกุลณัฐเท่าที่ฉันรู้จักเคยทำหนังสือเสี่ยวสุขภาพดีด้วย
ยังทำอยู่ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าแล้วเจฟานยังหุ้นอยู่ป่ะ
สเตฟานก็ยังทำอยู่เสียสัมภาษณ์อีกเรื่องไหมคะ
อ๋อ ไม่เดี๋ยวก่อนอ๋อก็ยังเป็นหุ้นส่วนกันอยู่ก็เป็นเพื่อนกันอยู่อะ
<laughs> ยังเป็นอยู่ เป็นเพื่อนกันอยู่
เมื่อไหร่มันจะลดความอ้วน
เชื่อไหมว่าไม่เคยถาม
จริงเหรอเอาเดี๋ยวก่อนนะเป็นแฟนกันเก่าทำธุรกิจด้วยกันเวลาเลิกกันก็ยังทำธุรกิจด้วยกันอยู่
เพราะว่า ทำธุรกิจด้วยกันเพราะว่ามันเป็นเพื่อนไงมันต้องเป็นเพื่อนให้ได้เพราะว่าเรื่องอะไรในเมื่อเราเคยรักคนคนหนึ่งแล้วเราจะทิ้งความรู้สึกดีๆอันนั้นไป
โอ้ลดจังเลยอ่ะเธอคิดได้ยังไงอ่ะ
ทั้งที่เราไว้ใจเขาและเขาก็ไว้ใจฝน
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนแบบเพื่อนจริงๆเลยนะไม่รู้สึกอะไรไม่ได้แบบจะกลับไปคืนดีจ้ะ
วันหนึ่งถ้าเขามีแฟนใหม่ขึ้นมาเธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรฝนเคยเจอแล้วเคยเจอทับทิมกับฟานแล้วก็เฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไร
ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่ว่าไม่ได้แบบฮัลโหลคุยกันทุกวันไม่ใช่แต่ว่าเวลาไปทำงานเราสามารถทำงานร่วมกันได้
แปลกเขาบอกกุลณัฐเนี่ยสามารถเลิกกับแฟนแล้วเป็นเพื่อนกับทุกคนได้หมด
เป็นเพื่อนได้อ่ะเพราะฝนเสียดายความรู้สึกดีๆ
โอ้ลด
แล้วเราก็จะไม่ต้องมานั่งเสียดายเวลาที่มันผ่านไปด้วย
คุณเวลาเลิกกับคนอื่นเลิกกับแฟนเก่าปุ๊บคุณจะไม่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายเวลาไม่เคยเลย
มันก็ได้รักคนคนนึงนะมันก็ถือว่ามีความสุขอ่ะ
หรอโอ้ลดนี่น่าจะเปลี่ยนความคิดแน่นอนแต่รู้ว่าเคยถามเพื่อนสนิทคุณไม่ว่าจะเป็นกีตาร์คุณธัญญาบอกกุลณัฐกว่าจะเลือกอะไรเข้ามาใช้กับสุขภาพเนื่องจากความรู้ท่วมหัวเนี่ยก็จะเป็นคนคิดเยอะมาก
อื ม มาก
เป็นคนเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการยัดหาการกินอาหาร
การ
เพราะว่าเวลาคุณตรวจเล่มมันจะมีบอกหมดเลย
ตรวจเล่มแคลอรี่เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนละเอียด
สุขภาพดีจริงๆ
สุขภาพดีมากคือพูดง่ายๆว่าถ้าสมมติมีใครมาขายอะไรเพื่อนในกลุ่มจะบอกว่าถ้าแกซื้อแล้วฉันถึงจะซื้อ
อ๋อเหรอ เขาบอกแม้กระทั่งกับผิวนางเนี่ยนางเป็นคนที่คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเอาครีมมีการมา test กันด้วยว่างเหรอหนู
เอาง่ายๆนะคะไอ้ที่คนเขาไปฉีดกันฟิลเลอร์โบท็อกนู่นนี่นั่นก็อยากทำนะแต่ทำยังไงรู้ไหมคุณหมอคะขอ
ฮะ
test ก่อนหมอก็แบบเชื่อเถอะว่ามันไม่แพ้ถ้าไม่ฉีดหนูก็ไม่กล้าฉีดบนหน้าก็ต้องขอเขาฉีดก่อน
ทุกอย่างกว่าจะลอง
ต้องฉีดก่อนแล้วก็ต้องแบบนั่งรอดูเขาบอกบางคนมัน sensitive ช้าบางคนมันอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นทุกวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย
จริงเหรอ
ก็มัวแต่นั่งทดลองดูแล้วก็รอฟังข่าวสาร
เพราะอะไรเพราะดิฉันเชื่อ กุลณัฐเพราะว่านางเป็นเวลาถ้าเราสมมติเราอ่านหรือเสพอะไรเยอะๆเนี่ย
อืม
เราจะกลายเป็นกลัวไปหมด
ใช่
ถูกต้องไหมฮะเราจะกลายเป็นกลัวไปหมดว่าเฮ้ยอันนี้จะดีหรือเปล่าวะอันนี้มันจะต้องมี
ถูก ถูกค่ะ
more than สิมันจะต้องดีกว่าสิ
ใช่มันจะต้องดีกว่า
มันดีกว่าจนใน
มันรับรองแล้วเหรอ
ลอง
อ่า
เอาจริงๆอย่างหน้าฉันเนี่ยเลเซอร์นี่ขาดไม่ได้เป็นปัจจัยที่ 5 โบท็อกเป็นปัจจัยที่ 6คือถ้าสมมติไม่มีปุ๊บหน้าฉันจะกลางเป็นตือเพื่อไก่ออกทีวีเพราะฉะนั้นฉันจะต้องใช้เลเซอร์เนี่ยฉันจะต้องไปหาหมอเนี่ย2
อืม เสพติด อ่า เฮ้ยเออ
อาทิตย์ครั้ง
อ่า
แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเลเซอร์ประมาณ 3-4 ชั่วโมง
และเอาอย่างนี้แล้วหลังจากเลเซอร์เสร็จแล้วมีการรักษายังไงกันหน้า
ก็ตรงนี้ไงฉันก็อยากบอกเอ้ยเอาจริงฉันอยากถามว่าควรจะทำยังไงกับหน้า
คือการที่เราโดนเลเซอร์เราจะโดนความร้อนหน้าเราก็จะ burn
บางคนก็จะบอกว่าบางขึ้น
พองบางขึ้นแล้วก็ต้องสู้แสงแดดไม่ได้จริงๆคนทำเลเซอร์ห้ามโดนแสงแดด
ถูก อ๋อเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นนี่เอาตัวนี้ไปเลยเนี่ยเอามาให้เลยเนี่ย
อะไรยะ
Dr.Jill
มันคืออะไร
G5 Essence
มันคืออะไร
มันดีมาก คือถ้าสมมติในกรณีของคนที่โดนแสงแดดนะ หรือว่าในกรณีของคนที่โดนเลเซอร์เนี่ย ตัวนี้ก็จะทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้น เพราะว่ามันมีสารสกัดดีมากถึง 5 ชนิดอยู่ในนั้น
คืออะไรฮะ
อ่ะก็ตัวแรกนะคะ เป็นในส่วนของแอปเปิล
แอปเปิลมาช่วย
ผิวกระจ่างใส ตัวที่ 2 ก็คืออาร์แกนนะคะ
อ๋อ
ก็ลดเลือนริ้วรอย
อ๋อหมายถึงแอปเปิลเนี่ยบางทีเราจะเห็นว่าทางสวิสเขาจะ วิจัยเกี่ยวกับว่าสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียว
แอปเปิลเขียว เอาง่ายๆว่าสามารถอยู่ในตู้เย็นได้เป็นเดือนๆ
ถูกต้องไหม
โดยที่เรายังกินได้อยู่
จริง จริง
จริง
เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมีแอปเปิลเขียวอยู่นี้ด้วย
ใช่อันนี้เรื่องจริง มีแอปเปิลเขียวอยู่ในนี้ แล้วก็มีอาร์แกนซึ่งมาจากมะกอก อันนี้ก็จะลดเลือนริ้วรอย
อ๋อมะกอกมันช่วยได้
กินก็ได้
ใช่ฝรั่งเขาบอกมะกอกมันกินแล้วมันจะช่วยทำให้หน้าตา anti-aging ได้
<laughs> ไม่ใช่ ใช่มัน anti-aging ได้
เออฮะ
นะแล้วตัวต่อไปนะคะก็คือ rose rose ก็รู้อยู่กุหลาบช่วยความชุ่มชื้น
รส กุหลาบ เออใช่เขาบอกกุหลาบเนี่ยแหละคุณสังเกตว่าใบกุหลาบเนี่ยมันจะเพิ่มความชุ่มถ้าสมมุติเราเอา
คือถ้าเราบีบๆมันจะมีน้ำออกมาด้วยนะ
แล้วก็มีอะไรอีกฮะ
นะ ต่อไปนะคะก็เป็น centella มาจากใบบัวบก
อ๋อ
อันนี้ช่วยในเรื่องของความเรียบเนียน
อ๋อเหรอเพิ่งรู้
แล้วต่อไปก็คือ grape ซึ่งทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นนั่นก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเหมาะเลยสำหรับแสงแดดและก็ความร้อน ถ้าสมมุติว่าหลังจากที่มดดำใช้แล้วแล้วมดดำทานะ หน้าก็จะแบบ ไม่บวมแดงเห่อนานอ่ะก็เหมือนกับจะช่วยปกป้องแล้วพอเวลาเราไปโดนแสงแดดก็
มันก็จะช่วยคนต้องถามอย่างนี้อ่ะอย่างประชาชนอย่างคนทั่วไปเขาไม่ได้ทำเลเซอร์มันสามารถช่วยได้ไหมคน
ทนใช่ ช่วยได้ดิก็ฝนเนี่ยโอ้โหนี่ outdoor ตลอดเวลาไม่รู้จะ outdoor ไปถึงไหนเดี๋ยวพาไป
อืม เข้าใจ
surf เดี๋ยวไปทะเล
ชอบไปทะเลมัลดีฟกันอยู่เรื่อย
เดี๋ยวปั่นจักรยานไหนจะถ่ายละครเจอแสงแดดนู่นนี่นั่นแล้วอายุก็เยอะแล้วลงรองพื้นหนาก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะมีริ้วรอย
ไม่ได้สิ แก๊ส
ใช่ไหมทีนี้ก็เป็นยังไงล่ะคะฝ้ามากระมาทำยังไงเฮ้ยเราจะไปยังไงไปสปาก็ช่วยไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เจอเจ้าแพทมา
ถามนางนี่นางรู้เยอะดี
นางมาถึงเฮ้ยน้องพี่จะทำยังไงดีแล้วพี่ฝนจะช่วยยังไงพี่ก็ไม่อยากไปเลเซอร์แล้วพี่จะทำยังไงเพราะเราไม่ชอบเลเซอร์
เออ
แพทบอกพี่ฝนเอา Dr.Jill ไปลองฝนก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอช่วยได้จริงเหรอจริงอ่ะลองดูมันก็ลองไปไม่ต้องอะไรอ่ะแล้วครีมที่พี่ใช้อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นใช้อันนี้คู่กับสิ่งที่พี่มีอยู่
คือเวลาใช้ยังไงคือใช้ตัวแรกเลย
ใช้เป็นตัวแรกคือหลังจาก
เป็น serum แหละ
ที่เราทำความสะอาดหน้าแล้วเนี่ยนะเช้ากับก่อนนอนทาตัวนี้เป็นตัวแรกก่อนแล้วค่อยทาตัวอื่นและแพทมันทาด้วยนะมันบอกว่า3วันแรกนะถ้าเกิดพี่อยากจะรู้ว่าตัวนี้มันเห็นผลหรือเปล่าพี่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวภายใน3วัน
เออเออเออ อืม อ๋อเหรอ
3วันนะแล้วพี่ยังไม่ต้องใช้ตัวอื่นแล้วพี่จะรู้เลยว่าหน้าพี่นุ่มขึ้นชุ่มชื้นขึ้นแล้วหลังจากนั้นพี่ค่อยใช้ประกอบกับครีมที่พี่มีอยู่แต่ถ้าพี่กลัวว่ามันจะไม่ชุ่มชื้นพอพี่ก็สามารถใช้กับครีมที่พี่มีอยู่ได้
แล้วน่าจะมันหรือเปล่าบางคนบอกโอ้โหตายถ้าใช้แบบเป็นคนเราไม่กล้าใช้ serum เนื่องจากรู้สึกว่าถ้าใช้ serum แล้วน่าจะมัน
ไม่มันอ่ะลองเลยแล้วกันนะและหอมละมุนด้วย
ก็คือมันเหมือนน้ำนมเนาะ
มันก็เหมือนน้ำนมมันเป็นแบบ มันคือการคิดค้นที่มันสามารถเข้าไปซ่อมแซมได้
เออแต่มันซึมได้เลยนะ
ถึงชั้นเซลล์ผิวเพราะฉะนั้น
มันคล้ายๆก็บอกวิธีการทำงานมันคล้ายๆกับสเต็มเซลล์
ใช่มันสกัดมาจาก growth fact อะ growth factor growth factor
Growth growth factor ซึ่งมันจะมีสำหรับเด็กๆถูกต้องไหมฮะที่มันเป็นสารตัวหนึ่งในการที่จะใช้ในการเจริญเติบโตเมื่อเราแก่ลงแก่ลงมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็คือ
ใช่ ใช่ ที่เขาไปฉีดสเต็มเซลล์กันอันนี้ไม่ต้องฉีดใช้ทา
ใช่ทาง
แล้วเครื่องสำอางทั่วไปในท้องตลาดนะเอาง่ายๆว่ามีอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่อันเนี้ยมีให้ถึง5ชนิดแล้วครอบคลุมหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาตัวคุณเองว่ะครั้งแรกคุณเป็นคนที่ช่างเลือกอะ
เลือกมาก
เลือกเยอะเนี่ย
และเป็นคนที่ชอบทดลองและท้าพิสูจน์
เพราะคุณต้องทำหนังสือคุณด้วย
ถูก
หนังสือตัวนี้ใช้ปุ๊บคุณมีความคิดที่เปลี่ยนไปเลย
ก็ลองอย่างที่แพทบอกนะแพทบอกว่าพี่ฝน3วันแรกพี่ฝนไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยอะ
อืม
ฉันจะลองและเดี๋ยวไว้ฉันจะโทรไปด่า <laughs>
เออ เข้าใจ
นึกออกไหมฉันจะลองแล้วเดี๋ยวไว้ฉันจะโทรไปด่าเฮ้ยมันนุ่มขึ้นอ่ะ เฮ้ยทำไมมันชุ่มชื้นอ่ะเสร็จปุ๊บก็อ่ะไม่เป็นไรพอเราไม่น่าหนึ่งเราไม่น่าไม่แพ้แล้วพอหลังจาก3วันเราสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้นของผิวหน้าเราก็ใช้ร่วมกับครีมตัวอื่นที่เรามี
อ๋อ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้รอยดำๆต่างๆมันก็เริ่มจางลง
ยิ่งแก่ลงสังเกตไหมฝ้ามันจะมาเร็วขึ้น
มันจะมาเร็วกลับมันจะมาเร็ว
โดนแดดนิดนึงมันมาเลยจริงๆ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือช่างแต่งหน้าบอกว่า พอเราบอกเราสามารถลดครีมรองพื้นที่มันบางลงได้ไหมเขาก็ลดบางลงแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่เห็นอ่ะเนี่ยทามันน้อยมาก
ดูเหมือนเด็กเหมือนเด็กอีกอย่างหนึงเขาบอกว่าตัวนี้จริงๆ serum ถ้าสมมติจะให้ดีเนี่ยมันจะต้องกระชับทำให้หน้าเราเร็วช่วยกระชับขึ้นมันช่วยไหม
มันช่วยสิเพราะว่ามันทำให้หน้าเราชุ่มชื้นทำให้หน้าเราเรียบเนียนแล้วที่สำคัญตัวนี้นะคนที่เสพติดนะคะโบท็อกฟิลเลอร์
อืม เออ อย่าพูดสิมันหันมาทางฉันหมดเลย
โบท็อกฟิลเลอร์มันมีอะไรกัน ร้อยไหมทุกสิ่งทุกอย่างใช้ตัวนี้เลยหลังจากไปทำทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ทาไม่ว่าหน้าที่หย่อนคล้อยลงนะคะก็สามารถที่จะยกกระชับขึ้น
ร้อยไหม ซึ่งตัวนี้เขาบอกที่คุณกล้าใช้เพราะว่าหมอเอาหมอด้วยกันเนี่ยแหละมาทดลอง
หมอแนะนำ คือเป็นผลิตภัณฑ์ของหมอหมอเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นหมอและที่สำคัญนะหมอเป็นเจ้าของหมอเป็นผู้ทดลองใช้เองและหมอก็แนะนำให้คนอื่นใช้และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจากผู้ใช้จริง
โอ้ อืม อ๋อเหรอฮะคือทั้งหมดถ้าสมมติเราดูแล้วจริงๆตัวนี้ความพิเศษคือ มันเอาจากทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติ
ใช่
เหมือนแบบเอาเซลล์จากธรรมชาติมาบำบัดธรรมชาติ
คือหมอเขาคงคิดของเขามาแล้วแหละว่าเฮ้ยอะไรที่มันดีสำหรับอะไรและอะไรที่มันดีสำหรับอะไรแล้วเขาก็จะรู้สารสกัดได้ดีกว่าคนปกติ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเขาเลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะมานั่งเปลี่ยนให้คนอื่นต้องเปลี่ยนครีมทั้งเซตเพื่อที่จะสวยแต่คุณแค่ add ตัวนี้เพิ่มเข้าไป
มันเหมือนเป็นอาหารผิวได้ไหม
และคุณก็สวยได้ ถูก
มันก็คืออาหารเหมือนเรากินข้าวทุกวัน
ใช่เหมือนเป็นสิ่งที่เราขาดแล้วเราเติมมันเข้าไปบางคนจะต้องไปนั่งฉีดสเต็มเซลล์เพื่อที่จะให้ไอสารไอ growth factor เนี่ยมันผลิตขึ้นมาแต่ว่าไอตัวนี้คุณไม่ต้องฉีดคุณแค่ทา
อืม
growth factor ในบนใบหน้าของคุณก็เพิ่มขึ้นมาเอง
ตรงนี้เอาจริงคือฝนใช้เองตลอด
ใช้เองตลอด
มันก็ดีเท่าเขาบอกถึงขนาดคุณลืม counter brand ไปเลยแหละ
ก็เอาเป็นว่าฝนใช้คู่กับ counter brand ดีกว่าเพราะฝนบอกแล้วว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องไปเปลี่ยนครีมที่มันมีแต่เราไปทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงขึ้นแล้วที่สำคัญนะคะหลังจากที่มันรักษาจุดรอยด่างดำต่างๆของผิวหน้าเราได้แล้วเนี่ยพอเวลาที่ฝนยังไปโดนแดดอยู่เพราะฝนก็ยังเป็นแฟนคนเดิมใช่ไหมคะกิจกรรม
อืมอืมอืม เออเออ
outdoor ก็ยังมีอยู่
กิจกรรมเยอะเออ
ก็เฮ้ยพวกนั้นมันไม่กลับมาแล้วว่าหน้าก็ไม่ด่างดำผิวหน้าก็เรียบเสมออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็ happy
อะไรที่คุณมั่นใจว่าเฮ้ยตัวนี้แหละมันดีจริง
ก็คือสิ่งหนึ่งเลยอย่างที่ฝนบอกว่าฝนเป็นคนที่เชื่ออะไรยาก
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติมีคนมาบอกว่าครีมตัวนี้ผลิตมาจากโรงงานนี้ฝนไม่เชื่อ
อืม
แต่ถ้าสมมติมีคนบอกว่าเอ้ยครีมอันนี้มาจากหมอ
มีคนการันตีแหละมีที่มาที่ไปของครีมอ่ะ
ใช่หมอคือเขาเรียนมาเพื่อสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเขาต้องมั่นใจแล้วเขาถึงทำออกมาไม่อย่างนั้นเขาเสียชื่อ
แล้วคุณก็เสียชื่อด้วยเพราะสุขภาพดีหนังสือคุณ
อ่ะถู
แม่สุขภาพดีแล้ว
กต้องและประเด็นคือบางคนผลิตออกมาแล้วไม่กล้าใช้
ก็ใช่ไง
คือฉันอยากจะแค่แบบ make money อย่างเดียวว่าง่ายๆแต่อันนี้คือผลิตออกมาแล้วใช้เองด้วยและเห็นผลแล้วถึงได้แบบเอ้ยให้ทุกคนใช้ดีกว่า
นั่นแหละ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รู้มุมอีกมุมหนึ่งของกุลณัฐน้ำฝนกุลณัฐอยากจะบอกครับสิ่งหนึ่งรายการเราวันนี้บ้านอุตส่าห์มาถึงบ้านมดดำอยากจะให้คุณผ่านพ้นวิกฤตทั้งหมดไปให้ได้จริงๆนะ
ค่ะ มดดำเหมือนกันนะ
จริงๆแล้วก็อยากจะบอกฝนว่าเฮ้ยคุณสวยตลอดเวลาจริงๆคุณสวยทั้งภายนอกภายในวันนี้ถ้าสมมติท่านผู้ชมที่มีปัญหามีทุกข์เราเชื่อว่าไม่มีใครหนีทุกข์ได้หรอกถ้าตราบใดเรายังมีลมหายใจคุณอยากจะบอกพวกเขาว่ายังไง
ค่ะ อืม ค่ะ ก็อยากจะบอกกับเขาว่าถ้าเกิดอยากจะหนีทุกข์นะคะสิ่งหนึ่งเลยก็เราหนีมันไม่พ้นหรอกแต่เราควรที่จะทำความเข้าใจกับทุกข์ว่ามันไม่มีอะไรอยู่กับเรานานจริงๆทุกข์กับสุขอะพอเวลาเรามีความสุขเราก็อยากให้มันอยู่นานๆมันก็อยู่พอๆกันแหละระยะเวลาแต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันทั้งสองอย่างเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่คู่กันไปได้ ก็ไม่อยากให้ทุกคนคิดสั้นนะคะให้ชนกับมันทุกอย่างสามารถแก้ไขได้
ขอบคุณครับวันนี้บ้านเราได้น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคุณฝนกุลณัฐเราคุ้นเคยกับผู้หญิงคนนี้มานานเหลือเกินครับท่านผู้ชมฮะเราอยู่กันมานานอุ้ยนางเข้าวงการของมาดามเป็น10
ค่ะ
ปีนะฮะอยากจะบอกวันนี้นางก็ยังอยู่อย่างนี้ นางอยู่ได้ด้วยธรรมะฮะนางอยู่ได้ด้วยความเข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วท่านผู้ชมฮะลองถามตัวเองสิฮะว่าเวลาเรามีทุกข์สุดๆเราจะทำยังไงกับมันจะหนีมันหรือจะไปต่อวันนี้ขอบคุณน้ำฝนกุลณัฐมากๆครับที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญของเราขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สนใจผลิตภัณฑ์โทร 094-709-4444 089-071-8889 www.drjillserum.com